สวัสดีครับ นี่หลังจากที่ใช้รถมาประมาณ 43,000 โลนะฮะ ได้ทำอะไรมาบ้างเครื่องผ่ามายังฮะแล้วกับ 43,000 โล 43,100 โลนะฮะหลังจากที่วิ่งทางไกลมา เมื่อ คราวที่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ทำช่อง YouTube ลงครับเพราะว่าช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนฮะก็เลยถ่ายรีวิวรถนะ คันนี้ผมวิ่งมา 40,000 กว่าโลไม่เคยผ่าเครื่องนะ ถ้ารถดูแลดีแต่มันเครื่องถ่ายตรงเวลานะฮะก็ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ค่อยดูแลก็ 20,000 โล 30,000 โลก็ผ่าเครื่องแล้วนะแต่ผมไม่เคยผ่าเครื่องนะฮะ 40,000 โลแล้วฮะตอนนี้ ถามว่าขับมา 40,000 โลแล้วมีอาการอะไรบ้างไหม ก็ไม่มีอะไรแต่โซ่ดังนิดนึงโซ่เริ่มดังนะ โซ่เริ่มจะหมดเหมือนกันนะ ยางก็จะไปละ โซ่ดูโซ่นะฮะ จะมีโซ่เสียงดังนิดนึงเพราะว่าไม่ได้หยอดน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ มีดังกอกแกกกอกแกกหน่อย เวลาขี่นะฮะ น่าจะไม่ค่อยได้หยอดน้ำมัน ว่าจะไปหยอดอยู่ฮะ ตอนนี้น้ำมันลงฮะน้ำมันลงเยอะมากเลยฮะ ผมเติม80 บาทเกือบเต็มถังฮะ R15 นี่ เกือบเต็มถังเลยนะ นี่ฮะเติมมา80 บาทนะได้1 2 3 4 ขีดนะฮะน้ำมันผมหมดถังนะ น้ำมันลงฮะแต่ก่อนผมเติม80 บาทผมได้แค่2 ขีดเองนะ2 ขีด 2-3 ขีดนะ นี่ผมได้4 ขีดเลยนะ มีน้ำมันแต่ กระจกเดิมตรงเนี้ยมันจะหลุดบ่อยนะน็อตมันจะหลวมบ่อย ตอนนี้ก็เลยเอากาวมาหยอดหน่อยแล้วเนี่ยกาว หยอดตรงนี้ไว้นะเกียดขันไม่บ่อยขัน 4-5 รอบ <laughs> มันหลุดประจำอะตรงเนี้ยเวลากระแทกอะไรกระจกก็หลวมบ่อย กระจก เครื่องใช้มา 40,000 โลก็มีอาการอะไรไหมไม่มีนะผมบอกว่าไม่มีนะโช้คก็ยังไม่แตกยังไม่รั่วนะ เนี่ยโช้คยังไม่รั่วไม่อะไรนะ 40,000 โลแล้วนะ ก็วิ่งดีนะฮะ โช้คไม่รั่วไม่อะไรเบรกยังดีอยู่เลยทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรโอเคหมดเลยชุดสีไม่มีกอกแกกนะฮะ 40,000 โลแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับประหยัดน้ำมันดีมากเลยฮะ ขี่ทางไกลนี่เขาประหยัดเลยนะเหลือๆเลยคันเนี้ย ซีซีก็ไม่สูงอะไรนะแต่ประหยัดน้ำมันมากนะ ถ้าอัพซีซีสูงขึ้นไปก็กินน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกอะมันก็ อยู่ที่คนชอบ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะบอกว่ามันจะหลุดประจำนะ เวลาคนซ้อนนะจะขึ้นเตะตรงนี้ ขึ้นเตะเตะเตะแล้วมันจะแตกนะฮะ มันจะ คนซ้อนจะเตะในประจำ <laughs> เพราะมันสูงไง ขึ้นมาแล้วขา หวดตรงนี้ก่อนเลย แล้วชอบแตกบ่อย R15 ตรงเนี้ยไอชุดท้ายเนี่ยชอบแตกบ่อยแตกไปคนนึงละ แตกเพราะว่าเวลาคนซ้อนขึ้นแล้วมันเตะไง มันแหลมเกินตูดมันสูง ก็ระวังระวังกันหน่อยเวลาขึ้นนะ ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากครับผมก็มารีวิวเรื่อยๆใช้งานมา 40,000 โลแล้วศูนย์ดีหมดฮะ แผงโช้คดีหมดทุกอย่างเครื่องดีปกติทุกอย่างวิ่งดีปกติความร้อนปกติทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรฮะ 40,000 โลน้ำมันเครื่องก็มันถ่ายตรงเวลา 2,000 โลทุกๆ 2,000 โลฮะหรือไม่ก็ 1,600-700 โลก็ถ่ายได้หนนึงฮะอย่าปล่อยให้ขาดเกินนะฮะ เอาง่ายๆขี่ออกทริปบ่อยๆก็เดือนนึงถ่าย2หนนะฮะ ก็ประมาณเนี้ยถ้าขี่ทางไกลก็ไกลๆประมาณ600-700 โลก็ถ่ายรอไปเลย ดีกว่านะ ดีกว่ามันพังไม่ถ่าย ใช้มา 40,000 โลก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกก็ ปกติทุกอย่างเครื่องดี ฟันไม่ไหลเครื่องยังไม่หลวมนะ สเต็ป R15 จะมีเสียงดังนิดนึงเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้นะ เป็นทุกคันนะดังนิดๆมันเป็นสเต็ปเครื่องของมันนั่นแหละบางทีนะ แต่ถ้าดังมากก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> ดังแตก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 นี่อย่างงี้ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นก้านนะแต่คันนี้ไม่เป็นอะไรขี่ใช้งานมา 40,000 โลแล้วครับก็ยังปกติทุกอย่างนะ ปกติทุกอย่างยังไม่ได้ล้างนะครับผมยางหน้าโล้นแล้วฮะ นี่ครับสภาพการใช้งาน 40,000 โลนะฮะ เบรกใช้ได้อยู่เบรกดีหมดทุกอย่างนะ ไม่มีปัญหาอะไรฮะรถ นะยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ 40,000 โลโช้คยังไม่เปลี่ยนโช้คเดิม หน้าหลังฮะนี่เดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะ ตอนนี้ก็สภาพตอนนี้ที่จะทำคือยางฮะยางหน้ายางหลังฮะเริ่มไปแล้วฮะ 40,000 โลนะฮะแล้วก็โซ่ที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ ที่จะเปลี่ยนอีกก็คือกรองอากาศกรองอากาศนี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะน้ำในหม้อน้ำนี่เดี๋ยวต้องเช็คหน่อยฮะ เพราะว่า แต่เครื่องไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะผมขี่ไปปกติทุกอย่างแต่เช็คไว้ก็ดีนะฮะเช็คน้ำหม้อน้ำหน่อย ก็ตอนนี้ก็จะไปเช็คยางหน้ายางหลังนะฮะแล้วก็โซ่สเตอร์ฮะ แล้วก็น้ำในหม้อน้ำนะฮะน้ำมันเครื่องถ่ายมาแล้วนะครับผม สภาพใช้งาน 40,000 โลนะครับก็ยังขี่ดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับเครื่องยังไม่เคยผ่านะฮะ โอเคครับขอบคุณครับการรีวิวนะครับเดี๋ยวมีอะไรมารีวิวใหม่นะครับ